ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปค่ะ ขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของขันติ ในพระพุทธศาสนาก็คือความอดทนอดกลั้น จำแนกได้เป็นสองประเภทคือ อธิวาสนขันติและตีติขาขันติ ในข้อหนึ่งนั้นคืออธิวาสนขันติ หมายถึงความอดกลั้นที่ทำให้ยับยั้งอยู่ ความอดกลั้นนี้ถือเป็นขันติสามัญ เช่น เมื่อได้รับความลำบากจากการตรากตรำความทุกข์ในอารมณ์ป่วยไข้ หรือได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจจากการถูกกล่าวว่ากระทบกระทั่ง ร่างกายก็จะทำให้รู้สึกทุกข์ เพราะความลำบากตรากตรำ จิตใจที่รู้สึกเป็นทุกข์ เพราะความเจ็บช้ำน้ำใจ ผู้ที่ไม่มีความอดกลั้น เมื่อได้รับความลำบาก เช่นเวลาป่วยไข้ร้องโอดครวญ ได้รับความลำบากก็อดทนไม่ได้ ได้รับความเจ็บใจก็ทนไม่ได้ ต้องผลุนผันทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอบแทนลงไป เช่น การวิวาทโต้เถียง หรือทำร้ายร่างกายกัน แต่ผู้ที่มีอธิวาสนขันติจะอดกลั้นเอาไว้ ยับยั้งเอาไว้ ได้รับความทุกข์ในยามป่วยไข้ก็ยับยั้งเอาไว้ ได้รับความลำบากก็ยับยั้งเอาไว้ ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจก็ยับยั้งเอาไว้ แต่ความทุกข์กายทุกข์ใจยังมีอยู่ เพียงแต่ยับยั้งเอาไว้ จึงจัดเป็นขันติสามัญ แต่ก็ช่วยให้แผดเผากิเลสส่วนนั้นไว้ได้ กิเลสไม่ลุกฮือขึ้นมาทำให้เสียหาย ส่วนในข้อสองคือตีติขาขันติ เป็นขันติที่สูงขึ้น เป็นขันติที่ได้ปฏิบัติมาในขันติสามัญนนั้น แต่ปฏิบัติจนมีจิตใจแข็งแกร่ง ทนทานต่ออารมณ์ยั่วต่างๆ ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์เหล่านั้น เมื่อเทียบระหว่างอธิวาสนขันติกับตีติขาขันติจะเป็นดังนี้ เมื่อมีอารมณ์มายั่วให้โกรธ ถ้ามีเพียงอธิวาสนขันติก็ยังโกรธอยู่ แต่ยับยั้งเอาไว้ได้ แต่ถ้ามีตีติขาขันติแล้ว จะไม่โกรธ เพราะตีติขาขันติทำให้จิตใจเข้มแข็งพอที่จะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ที่มายั่ว ตีติขาขันติจึงไม่ต้องอดกลั้น เพราะทนทานแข็งแกร่งในตัวมันเอง เรื่องอย่างนี้ต้องอาศัยอะไรคะ ต้องอาศัยการฝึกเป็นประจำ ค่อยฝึกจากน้อยๆไปสู่ค่อยๆเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากขึ้น เพื่อเข้าถึงความตีติขาขันติ ที่ไม่ต้องอดทนต่อไปยอมรับได้ ค่ะ ในเมื่อกล่าวถึงขันติแล้วก็ควรจะรู้จักกิเลสสาม ความจริงกิเลสสามนั้นไม่ใช่ธรรมชาติของจิต แต่เป็นอคันตุกะที่เข้ามาเยือนจิตของเราเท่านั้นเอง กิเลสที่เข้ามาเยือนในจิตของเราหลายทางนะคะ โดยผ่านมาทั้งในทวารทั้งห้า ผ่านเข้ามาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย เป็นปัจจัยให้เกิดราคะโทสะและโมหะค่ะ เมื่อเกิดขึ้นในใจนั้น พระบรมศาสดาผู้สูงสุดทรงแบ่งกิเลสเหล่านี้จากหยาบไปละเอียดได้สามขั้น ข้อหนึ่ง ปริยุทธานะ คือกิเลสที่เป็นเครื่องกลุ่มรุมจิต ซึ่งเป็นอาคันตุกะที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นและกาย ก่อให้เกิดราคะโทสะและโมหะ ซึ่งเป็นกิเลส เรานั้นได้ฝึกฝนเพื่อจะออกจากปริยุทธานกิเลสหรือไม่ ก็ในเมื่อศึกษาพระสัทธรรม การโยนิโสมนสิการ เมื่อรับในทวารทั้งห้านั้นย่อมสามารถที่จะโยนิโสมนสิการ ให้เป็นไปตามพระธรรมคำสอน ในบุญญากิริยาวัตถุสิบ เป็นไปในทานศีล สมถะและวิปัสสนาได้ใช่ไหมคะ แต่นั้นหมายถึงว่าต้องมีพระธรรมคำสอนเป็นเครื่องยึดมั่นเป็นอารมณ์อยู่อย่างสม่ำเสมอ จึงต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ ข้อสอง วีติกมกิเลส เมื่อกิเลสที่อยู่ในขั้นที่กลุ่มรุมจิตอยู่ ถูกยั่วยุให้แรงขึ้น ก็จะกำเริบขึ้น จนถึงขั้นเป็นตัวอกุศลมูล คือเป็นตัวก่อกรรมทางกาย วาจาใจ ถือเป็นกิเลสอย่างแรง ทำให้เกิดการล่วงละเมิด ไม่เก็บอยู่ในใจแล้วนะคะ เมื่อล่วงละเมิดไปแล้ว ก็ถือว่าก่อกรรมไปแล้ว เป็นตัวนิวรณ์ที่ทำให้ปิดกั้นคุณความดี แต่กิเลสเหล่านี้ก็ย่อมมีการสงบเป็นธรรมดาของสังขารขันธ์นะคะ คือเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา แต่การเกิดของอกุศลนั้นควรจะเกิดบ่อยๆหรือเปล่าคะ แม้ว่าจะเกิดแล้วก็ดับไปก็จริง ย่อมเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ เป็นอัธยาศัยหรืออุปนิสัยปัจจัยที่มีกำลังเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ กุศลต่างหากล่ะคะ ที่เกิดบ่อยๆ ถึงจะดี ใช่ไหมคะ ถึงแม้จะเกิดแล้วก็มีความดับไป เพราะเป็นส่วนแห่งการภาวนาเป็นความเพิ่มพูนที่มีกำลัง อันเป็นปัจจัยในการละอกุศล นี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน อย่ามัวแต่คิดว่าก็มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่สิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั้นควรปรุงให้เกิดขึ้นบ่อย คือกุศลค่ะ ซึ่งจะเป็นไปในภาวนาเป็นที่สุดนั่นเอง ส่วนข้อสามคือราคานุสัย ปฏิฆานุสัยเป็นต้นนั้น ย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดาน ไม่ใช่อยู่ในจิตทุกดวงอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อได้โอกาสได้ปัจจัย ย่อมแสดงออกมานั้นเองนะคะ อนุสัยนั้นจะกำจัดให้ราบคาบได้ ก็ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ในมรรคแต่ละลำดับไปค่ะ ซึ่งอนุสัยนั้นมีอยู่ด้วยกันเจ็ดประการใช่ไหมคะ อันประกอบด้วยข้อที่หนึ่งคือ กามราคะ ความกำหนัดในกาม ความอยากได้ติดใจ ส่วนในข้อสองคือปฏิฆะ ความขัดใจ ความหงุดหงิดขัดเคือง คือโทสะ สามทิฏฐิ ความเห็นผิด การยึดถือความเห็น เอาความคิดเห็นเป็นความจริง ข้อสี่ วิจิกิจฉานุสัย ความลังเล ความสงสัย ในพระรัตนตรัยในสิกขาสามเป็นต้น ข้อห้า มานานุสัย ความถือตัว ข้อหก ภวราคานุสัย ความกำหนัดในภพ ความอยากเป็น อยากยิ่งใหญ่ อยากยั่งยืน ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดนะคะ ว่ามีอยู่หรือเปล่าในจิตในใจของเรา ถ้าเมื่อไหร่อยากจะให้ความสุขยั่งยืน อยากมีชีวิตที่เป็นอยู่ดีๆ อย่างนี้ตลอด นั่นก็คือภวราคานุสัย ส่วนข้อเจ็ดคืออวิชชา ความไม่รู้จริงคือโมหะ จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ โดยสมเด็จปอประยุตโต ขันตินั้นมีคุณค่ามากมายเหลือเกินนะคะ และเป็นส่วนหนึ่งของบารมีด้วย นั้นก็คือในข้อที่หกนั้นเอง ซึ่งเป็นขันติบารมี เราจึงควรฝึกฝนให้มีขันติคือความอดทนเกิดขึ้น และวิธีฝึกนั้นต้องฝึกอย่างไรล่ะคะ ในข้อที่หนึ่งคือต้องคำนึงถึงหิริโอตตัปปะให้มาก เมื่อมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปอย่างเต็มที่แล้ว ความอดทนย่อมจะเกิดขึ้น ดังตัวอย่างในเรื่องของพระเตมีใบ เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงบำเพ็ญบารมี เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ มีอยู่ชาติหนึ่ง พระองค์เกิดเป็นโอรสกษัตริย์ นามว่าพระเตมีของพระเจ้ากาสิกราช แห่งกรุงพาราณสี เมื่อพระชนมายุเพียงหนึ่งเดือน ก็ทรงตระหนักว่าการเป็นกษัตริย์ต้องทำบาป ต้องสั่งลงโทษผู้อื่นที่ทำผิด จึงอธิษฐานตนเป็นใบ้และง่อยเปรี้ยเสียขา พระบิดาจึงให้โหรหลวงทำนาย ได้ความว่าพระองค์เป็นกาลกินีแก่ราชวงศ์ให้นำไปฝังทั้งเป็นในป่าช้าผีดิบ พระเตมีทรงแสดงให้นายสารถีที่กำลังขุดหลุมฝังพระองค์เห็นว่า พระองค์ไม่ได้พิกลพิการแต่อย่างใด แต่ปรารถนาที่จะออกผนวดบำเพ็ญเนกขมาบารมี จึงทรงอดทนทำเป็นคนพิการถึงสิบหกปี นายสารถีจึงได้กลับไปแจ้งข่าวแก่พระเจ้ากาสิกราชและพระนางจันทาเทวี ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จตามมาพร้อมด้วยข้าราชบริพารและชาวเมืองในที่สุดพระราชบิดาพระราชมารดาผู้ติดตามต่างพากันออกบวชเป็นฤาษีฤาษินีจนได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติเมื่อสิ้นพระชน ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกก็ต้องถามตนเองอีกแล้วใช่ไหมคะว่าควรแล้วยังพอแล้วยังที่เราควรที่จะศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อน้อมมาฝึกตนให้พ้นจากวัฏทุกข์ให้สมกับที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นทรงสละชีวิตเลือดเนื้อของพระองค์และบริวารทั้งหลายเพื่อการเข้าถึงสัพพัญญุตญาณค่ะ ในการฝึกในลำดับที่สองก็คือต้องรู้จักเช็คอารมณ์ที่มากระทบนั้นให้สูงขึ้นไปตามลำดับ คือนึกเสียว่าเมื่อเขาทำอะไรแก่เราแล้ว ไม่ว่าจะเขาด่าก็ดีกว่าเขาตี เขาตีก็นึกเสียว่าดีกว่าเขาฆ่า เมียที่มีชู้ก็ยังดีกว่าเมียที่ฆ่าเรา ผัวที่มีเมียน้อยก็ยังดีกว่าผัวที่ฆ่าเมีย เป็นต้น ซึ่งมีมากมายเหลือเกินนะคะที่เราจะเปรียบเทียบเพื่อให้ใจเรานั้นสูงขึ้นและกล้าหาญอาถรรพ์ที่จะเจริญกุศลต่อไป ซึ่งมีตัวอย่างของพระปุณณเถระ ซึ่งเดิมนั้นท่านเป็นชาวสุนาปรันตะ มีอยู่คราวหนึ่ง ท่านปุณณะได้บรรทุกสินค้าด้วยเกวียนห้าร้อยเล่ม เที่ยวขายสินค้าไปตามเมืองต่างๆ จนกระทั่งถึงกรุงสาวัตถี และพักกองเกวียน ใกล้กับพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ในยามเช้าของวันใหม่ ปุณณะเห็นผู้คนจำนวนมาก พากันเดินไปสู่พระวิหาร อดสงสัยไม่ได้ จึงถามชายคนหนึ่งว่า พวกท่านมากมายไปที่พระเชตวันมหาวิหารด้วยเหตุใดกันหรือ อ้าว ท่านยังไม่รู้อะไรเลยหรือ รัตนะคือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ เกิดขึ้นแล้วในโลก เพราะเหตุนี้มหาชนจึงพากันไปฟังธรรมกถาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นสมณะโคตมโคตที่พระวิหาร คำว่าพุทธะคือผู้รู้อริยสัจตื่นจากกิเลสแล้ว ผู้เบิกบานในธรรม ที่ชายคนนั้นเอ่ยถึง เสมือนความเย็นฉ่ำแทรกผิวหนังเข้าถึงเยื่อในกระดูกของปุณณะทันที เขาจึงชวนพรรคพวกในกองเกวียนไปสู่พระวิหาร แต่ได้อยู่ท้ายสุดของอุบาสกอุบาสิกา เมื่อได้ฟังธรรมอันวิเศษที่พาสู่ความพ้นทุกข์แล้ว เขาบังเกิดดวงตาเห็นธรรม ศรัทธายิ่งในพระบรมศาสดา มีความปรารถนาจะออกบวช จึงทูลนิมนต์พระศาสดาเสวยภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ เช้ารุ่งขึ้นได้ถวายมหาทานแด่หมู่สงฆ์มีพระศาสดาเป็นประธาน ในการจบภัตกิจ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนายินดีในบุญของเขาแล้วเสด็จกลับพร้อมหมู่สงฆ์ พอพระบรมศาสดาไปแล้ว เขาเรียกบริวารทั้งหมดมารวมกัน ประกาศว่าท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะออกบวช ฉะนั้นสินค้าและบ้านช่องทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ พวกท่านช่วยมอบให้แก่น้องชายของข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนั้นเขาก็เข้าไปเฝ้าพระศาสดาบวชในพระพุทธศาสนา แล้วภาคเพียรบำเพ็ญข้อปฏิบัติทั้งหลาย ตั้งอกตั้งใจประพฤติกรรมฐาน แต่ก็ยังไม่อาจบรรลุธรรมได้ จึงเกิดความคิดว่า เราสมควรไปขอกรรมฐานจากพระศาสดาแล้วกลับคืนสู่ชนบทเดิมอันเป็นที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของเรารอศึกษาต่อนะคะในความประเสริฐของบุคคลผู้มีความอดทนอดกลั้นเที่ยงนี้ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันหม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ